แม่งรู้ทันไอ้เหี้ย เฮ้ย ไม่ออก เฮ้ยเหี้ย <laughs> Dave มาเดี๋ยวไอ้สัตว์ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XobazJr กับเกม The Spike Cross นะครับ วันนี้ก็สุ่มกาชากันดีกว่านะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวต้องลองไปเล่นในส่วนของตัวอีเวนต์ใหม่หน่อยนะครับ ถ้าใครอยากจะไปดูตอนสุ่มกาชาก็กด time stamp เอาก็ได้ ถ้าอยากฟังเพลินๆนะครับ ยังไม่รีบครับผม อยากลองเข้าไปเช็คเรื่องของตัวกิจกรรมดูนะ ว่าเป็นยังไงนะครับอ้าวทำไมมันเข้าโหมดกิจกรรมไม่ได้นะ ต้องใช้มือกด เห็นมีข่าวร้ายนะจากท่านผู้ชมนะครับว่าไอ้ด่าน2ด่านเนี่ยคือเราจะต้องเลือกอันหนึ่งว่าคุณอยากจะเล่นอันไหน เล่นด่านไหนไปแล้วอ่ะอีกด่านหนึ่งมันจะเล่นไม่ได้นะ มันต้องเลือก ซึ่งจะเป็นอย่างนั้นจริงไหมเดี๋ยวลองดู แล้วก็สามารถซื้อตั๋ว reset ได้นะครับ ก็จะหมายความว่าเราสามารถหาตัวของ Event Coin เนี่ยได้แค่วันละ 120 จากคลิปก่อนที่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อเนี่ยก็ตรงนี้แหละที่ผมหมายถึงนะครับว่ายังไม่รู้ว่าเกณฑ์การรับ Event Coin เนี่ยมันเป็นยังไง ผมก็ไม่มั่นใจ เพราะผมก็รู้สึกว่าเอ้ยด่านมันแยกออกจากกัน มันจะเป็นกรณีเดียวกับ snow raid หรือเปล่านะครับ แต่ผมก็ยังไม่อยากเอามาคิดไงตอนนั้นนะครับแบบเอ้ยมันก็คนละกิจกรรมกันนะสรุปมันก็คือการก๊อปโค้ดมาเลยนะ เพราะอีกอันหนึ่งเนี่ยที่เป็น snow raid เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าไอ้2ด่านข้างบนข้างล่างเนี่ยคือคุณเลือกได้แค่อันเดียว จะเล่นด่านเจอ Dave กับ mike หรือจะไปเจอล็อกเวลนะครับซึ่งทีมล็อกเวลเนี่ยผมว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เจอหรอกไม่เคยเล่นด้วยซ้ำบางคนผมก็ไม่เคยเล่นเพราะเราเจอ Dave กับ mike อย่างเดียวพอเราเล่น Dave กับ mike เสร็จปุ๊บข้างบนเล่นไม่ได้แล้ว อันนี้คือให้รู้กันก่อนนะครับว่าน่าจะเหมือนกันผมยังไม่เข้ายังไม่มั่นใจเดี๋ยวลองเล่นดูนะครับสักตาหนึ่งผมขออนุญาตเอาเจนนี่ดีกว่านะครับหลายคนอยากได้เจนนี่นะผมบอกก่อนว่าเจนนี่คือตัว bug เลยนะบางคนก็ไม่ชอบนะถ้าใครชอบก็คือแบบพี่แกแม่งโคตรตัว bug ตัวแม่งโคตร bug อันนี้คืออะไรเนี่ยกฎพิเศษนะครับทุกครั้งที่ทำคะแนนนะครับ fever จะสะสมตามความยาวแรลลี่เหรอคืออะไรเมื่ออยู่ในสถานะ fever นะครับอุณหภูมิร่างกายจะสูงขึ้นค่าสถานะหรือ stat ต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นนะยิ่งแข่งกันนานบนชายหาดยิ่งร้อนจัดอุณหภูมิร่างกายยิ่งสูงขึ้นด้วยตัวละครก็ยิ่งกากนะผมว่าอุณหภูมิร่างกายนักกีฬาสูงขึ้นพลังโจมตีและความเร็วก็ยิ่งเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามความสามารถในการกระโดดและการป้องกันจะลดลงอย่างมากดังนั้นเมื่ออุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นต้องมีการเปลี่ยนนักกีฬาบ้างนี่ก็เหมือน snow raid แหละ <laughs> อันนี้ก็พอๆกันคล้ายๆกันต้องกดปุ่มรับให้ตรงจังหวะนะครับอันนี้เคยทำคลิปสอนนะ แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวตอนนี้ต้องสอนตัวเองละไม่ได้เล่นนาน <laughs> ยังไง อุ้ยเนี่ย โอ้กราฟิกแม่งแบบแสบตาโคตร <laughs> สวยแล้วกู โอเคตรงจังหวะอยู่ <laughs> มาดิวะ โอ้โห ตายตาย อุ้ย เฮ้ เอ้ย นี่ เจนนี่นะครับ บอกเลย ถ้าคุณใครชอบเจนนี่ก็คือแบบว่าชอบเลยอะถ้าไม่ชอบก็คือเกลียดไปเลยนะ ตัวละครมันแบบ เล่นยากนิดนึงนะครับ โอ้ตายแล้ว เพราะว่าถ้าสมมติว่าโดนบล็อกเนี่ย มันมีโอกาสเสียแต้มนะ เออ โอ้โห แม่งกระโดดบล็อกกูทุกลูกเลย โอ้ตายแล้วกู โอเค ตบทะลุตูดแม่งเลย <laughs> โอเค ฟีเวอร์ 20 พลังตั้งรับมัน ก็เหมือนเดิมนะ เหมือนกัน ไม่ได้รู้สึกว่าด่านมันแตกต่างจาก อีกอันนึงเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ ร้อนแล้วเนี่ย โอ้ตบไม่โดน อีกอย่างตบแรงไปก็เท่านั้นด้วยนะ แมตช์นี้ ไอ้ด่านแนวๆเนี้ย เอา nishikawa มาเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ สุดท้ายก็ต้องมานั่งฝึก ตบ เอ้ย ฝึกตั้งรับอยู่ดีนะ ฝีมือ การตั้งรับผมเนี่ยลดไปเยอะแล้ว โอ้โห กดไม่ทัน ลองอันนี้นะ ไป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  โอเค แมนจัด อันนี้ถือว่า ยังเซียนอยู่อ่ะ นึกคำพูดอยู่ <laughs> โอเค เอ้า กดไม่ กดไม่ติด โอ้โห กดไม่ติด โอเค โอ้โห ติดขอบ โอเค โอเค เมื่อกี้ติดขอบนะ ติดขอบอ่ะ มาสิ มาสิ เอ้ย โห มาเจอ ลูคัสนะ อันนี้เขาบอกเขาสุ่มนะ ใช่ไหม เขาบอกว่าสุ่มเจอตัวละครนะ เจอลูคัสนี่คือแบบว่ามัน จะพูดไงดี ลูคัสมันเป็นตัวที่กะจังหวะง่ายนะครับ อันนี้ถือว่าผมโชคดีนะเนี่ย นะคุณดูนะ เนี่ย กะจังหวะแบบชิวๆเลย <laughs> ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่ว่าอย่าเพิ่งเลิกนะ นะครับ อุ้ย กด skill อะ อ้าว นึกว่าจะเจออะไร <laughs> เดี๋ยวกูบล็อก ก็โดนบล็อกอยู่ดีนะ <laughs> หลังๆเริ่มโหด คืออะไรเนี่ย อ่ะ แล้วกระโดดแม่งเลย แล้วก็โดดไป2นะ อ่ะ เสียแต้มแบบงงๆไอชิปหายแล้ว ชิปหายแล้วไง ไอตัวนี้มันรับไงเนี่ย คือรู้ว่าสไลด์รับแหละแต่อันนี้มันไม่ใช่ไง อันนี้มันไม่ใช่ไง คืออะไรเนี่ย สไลด์รับเหรอ เอ้าไอโอ้โหเอาดี เอาดีอ่ะเดี๋ยวกดรับแบบตั้งรับแบบปกติว่ะ เออโอ้โห เฮียเอาแต้มคืนเลยเอาแต้มคืนมาเลย เอาแต้มคืนมาเลยนะ เอาแต้มฉันคืนมา โอ้ เออ โอ้โห โอ้โหโอ้ย perfect อยู่กดได้อยู่เว้ย กระโดดเริ่มไม่ไหวแล้ว อ่ะเอ้าเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้เออเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง รู้สึกว่าตัวละครเริ่มไม่ไหวแล้ว โอ้โหพวกมึงเก่งเสิร์ฟเนาะ ไอ้เหี้ย โอเคเลย โอ้โห เอา โอเคไอ้เหี้ยมัวหมดเลยมือกูพันหมดแล้ว เออ เออโอ้โหสุดยอดเพื่อน มือพันไปหมดแล้ว แบบแม่งอะไรกันเนี่ย แบบเหมือนมันแยกกันตบอ่ะ โอ้โหตายแล้วกู เฮ้ย เฮ้ยโห ธรรมดาว่ะ พลังตั้งรับไป โอ้ยที่แรกจะเอาเจนนี่แบบว่าเล่นแบบ 100% นะแต่ว่าไม่ต้องละ <laughs> ชนะเลยลูกเสิร์ฟอ่ะดูซิว่าจะได้กล่องของขวัญไหมนะครับไม่ได้นะ <laughs> พูดจะไม่ทันจบเลยแม่งแบบไปเลยโอเคไหนลองสิอันนี้คือเล่นไปแล้วนะลองขึ้นแบงค์บนอ้าวกดผิดไอ้เหี้ยทำไมมันใช้ปุ่มไม่เหมือนกันวะใช้ไอ้นี่กดเอ้ยเล่นไม่ได้โอเคนะก็ตามที่ทุกคนบอกแหละมันเป็นอย่างนี้นะครับเล่นได้แค่ระดับความยากอันเดียวต่อวันเท่านั้นนะครับแต่ซื้อตั๋ว reset ได้คือผมซื้อเลยแล้วกันซื้อตั๋ว reset ถ้าซื้อตั๋วปุ๊บแล้วกดจะกดเข้าเนี่ยมันก็จะบอกว่าใช้คูปองนะครับแล้วทำไมมันเป็นภาษาอย่างนี้วะโอเคไปสุ่มกาชาดีกว่าผมไม่ได้ live stream เนาะเพราะว่าตั้งใจอัดคลิปลงบ้างนะครับครั้งที่แล้วเป็นแบบ live stream กด A ผมสุ่มทีละครั้งแล้วกันนะครับผมมีดวงกับการกดทีละครั้งนะก็เดี๋ยวไป Sara นะครับผมอยากได้ โอ้ยเฮีย ขอบคุณนะ เอาไป คือ ผม ไม่ควรฝืนปะเนี่ย โอเค โอ้โห อ่ะเดี๋ยวลองสุ่มแบบ600ดู โอ้โหสุ่มทีละรอบเถอะจริงเปลือง ผมมีดวงกับการสุ่มทีละรอบนะผมจะสุ่มทีละรอบ โอเค โอ้ตายแล้ว เอานี้เลยเอางี้เลยเหรอ ออกหน่อยออกหน่อยแรงเอสก็ได้ แล้วแบบว่า ไม่มีแววเลยนะแบบว่าไม่มีแววแบบ ไม่มีแบบว่า ให้ลุ้นกูหน่อยเลย เฮ้ยโหลดแรงเอสป่ะเนี่ย โหลดก็เหี้ยแหละ โอ้โหอย่างเกลือ อือหือ ถ้าไปแล้วผมสุ่มลูคัสอะผมได้ ลูคัสมาด้วยจากการสุ่มทีละรอบนะ ครั้งนี้ก็เลย อยากได้ดวงอยากดูดวงอยากได้ดวงไม่ใช่ดูดวงอยากได้ อยากลองใช้สูตรเดิมไอ้เหี้ยมันไม่ออกมาเลยวะ เอาจริงเราเอาตัวละครที่สุ่มเนี่ยเกลือๆเนี่ยไปขาย <laughs> ขายได้นะ อือหือ อ่ะ ผมไม่ค่อยอยากสุ่ม600นะเปลืองมันเกลือรอบเดียวรอบเดียวเลย อ่ะ30โลแล้ว โอเค เฮ้ย โอเค มา ไปแบบไม่รีบ โอ้ยพ่อมึงใจร้ายจังวะ ทำไมคุณใจร้ายอย่างเงี้ย เลทแม่งสุดยอดว่ะ <laughs> โอ้โหไม่ออกเลยเหรอ โอ้โหตาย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  เอาดี โอ้ตายแล้วมึงมีตัวอยู่ในนี้ป่ะเนี่ย เอ้ยมึงมีอยู่ในนี้จริงๆใช่ป่ะวะ ไอ้น้อง เอาโหลดแรงเอสไอ้เหี้ยโหลดก็เหี้ยแล้วเกลือสิ เอ้ย บ้าปะวะ เอ้ย <laughs> มันไปออกเลยเหรอวะ เอ้ย อะไรเนี่ย หนู เออ สัก50โลเดี๋ยวลองสุ่มแบบ600นะ โอ้โหไม่ออกเลยเหรอวะ คือเหี้ยอะไรเนี่ย6 6 6 6 6 6 6เอ้ยเหี้ยไม่ออกจริง เชียร์รอบแบบดีละ โอ้โห60 โลแล้วนะ เอาดี นี่คือเกลืออย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเหี้ย นี่ผมสุ่มแบบ สุ่มสับแบบสับขาหลอกก็ไม่ได้ แม่งรู้ทันไอ้เหี้ย เฮ้ย ไม่ออก เฮ้ยเหี้ย Dave มาเดี๋ยไอ้สัตว์ Dave มาเดี๋ย ไอ้เหี้ย Dave ปะวะ โอ้ยสัตว์เอ้ย เฮ้ยซ้ายขวา Dave ไอ้เหี้ยกูว่าละ ก็ยังดีก็ยังดี โอเคโอเค ได้ตัวมาด้วยนะเนี่ยได้มันจะได้ตัวมาด้วยนะครับ นี่เห็นปะถ้าสุ่มได้ skin ก็คือได้ตัวนะ ก็ยังดีแล้ววะ เพราะว่าได้ skin มันก็ได้2ตัวไงจริงปะล่ะ เออ ได้ skin ก็ได้2ตัว โอเค <coughs> ไปต่อครับ สุ่มทีละรอบ ตูดแล้วนี่เฮีย เอ้ย เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย ไม่ออกเลยเหรอวะ มันจะครึ่งแรงเอสว่ะ Sara วะ มาแค่ตัวกูเอาอะ มาแค่ตัวกูเอา โอ้โหผู้ชายเฮ้ยเฮีย เอ้ยผมไม่มีตัวนี้ ผมไม่เคยมีโชวะนะครับในสุดได้มาแล้วครับผมไม่เคยมีตัวนี้โอเคโอเค เฮ้ยโอเค happy ครับ happy อยู่ <laughs> happy อยู่ happy อยู่ เฮ้ยกดผิดชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮีย โอ้โหตายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ กดทีเผลอ กดผิดด้วยอันนี้กดผิดนะ เผื่อแบบเอ้ยดวงดีป่ะพี่กดผิดครับ กูกดผิดชิบหายแล้ว อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย เอาไปเฮียตัวเฮียตัวไอ้เฮีย Dave อีกไม่เอา Dave ได้ปะวะ ไอ้เฮีย ไม่เอาได้ไหมอะ บาเซียครับ โอ้ตายตายตาย อ่ะไป เหี้ยเอ้ยอีก2ตัว เดี๋ยวมันจะมีฉากมองซ้ายขวาปะวะ เหี้ยผมจำแอนิเมชันไว้แล้วนะ จะจำแอนิเมชันไว้แล้ว น่าจะ พอ เดาได้จากลูกนี้ เฮ้ย เอ้า โอ้โห เอ้ย เฮ้ย โอ้ ได้แล้วครับ โอ้โห โอ้โห อย่างเวอร์ อย่างเวอร์ โอ้โห อย่างเอา อย่างเอา โอเค อย่างปั่นอ่ะ เอ้ย ทำไม bug วะ ท่านผู้ชมเห็นปะ มีผีอะไรอยู่ข้างล่างด้วย สุ่มเจนนี่ต่อ ถ้าได้เจนนี่ตัวนะมึง ร้อยแม่งเลย โอ้โห แรงเอส2ตัวเลยวะ รอบนี้ อุ้ย อ่ะ ข้ามแม่งเลย อ่ะ กดข้ามไม่ได้ ตัวอะไรวะ เอ้ย นี่มันไอแว่นนี่ เออ แล้วได้ใครอีก ได้ใครเนี่ย ฮะ ตัวเดิม เฮ้ย ไม่ใช่ ใครวะ โห ไอสัตว์ รู้เลยใคร ไป ต่อ ผมใช้มือกดแล้วไอ้เหี้ย ใช้มือกดแล้ว เมื่อกี้ใช้จอยกด ใช้จอยกดแล้วเหนื่อยเหลือเกิน แต่นี่เราได้ skin มา3ตัวแล้วนะครับ เหลือแค่ nn ที่รู้สึกว่า ผมไม่ได้อยากได้ขนาดนั้น เพราะเป็นผู้ชายไง <laughs> เป็นผู้ชายไง จะไปอยากได้เหรอ ใช่ไหม โอ้โห ไม่ออกเลย ถ้าเวลากด600ออกนะครับ แสดงว่าก็มี มันอยู่ที่คนละ อันนี้ ผมสุ่มทีละ แต่รอบนี้คือเจนนี่ผมขอแบบกดทีละ1นะ อย่างน้อยเราก็ได้เห็นแล้วว่า dave ก็ออกมานะครับ แม่งไปโผล่ตู้อะกูได้มา โอเค จริงๆคือถ้าครบ คือตอนนี้ผมมาเกินการันตีไปแล้วนะครับ ขาดอีกแค่10เอง เห็นปะ ผมสุ่มอีก10รอบผมก็ได้แล้ว อื้อหือ เหี้ย เกลือเกิน โอ้โห เกลือ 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 เกลือแล้ว เกลืออีก เกลือต่อไป นี่ โอ้โห แดงๆมาไหม ไม่ออกเลยเหรอ ใจร้ายจังวะ หรือผมว่าผมไปแลกเจนนี่ดี แล้วผมก็ไปสุ่ม nn แล้วกัน <laughs> เปลี่ยนตู้บ้างนะ อ่ะ อีกแค่ เอ้ย กดผิด ชิบหาย กดผิดตู้ เอาไปแลก อ่ะ 135 แล้วครับ <laughs> ผมไปแลกดีกว่า โชว์เลยผมได้ skin ละ2ตัว <laughs> ได้รีวิวแล้ว มันแลกตรงไหนเนี่ย ร้านค้ากิจกรรมปะ ใช่ไหม ไม่ใช่ดิ ก็น่าจะอยู่ในร้านค้าแหละ ก็รับสมัครนักกีฬา แล้วก็ มันแลกตรงไหนอะ ทั่วไป แลกตรงไหนวะ น่าจะทับอ๋อทาบทามปะ ทาบทาม skin แบบจำกัดนี่ไง กูมีเลยกูแลกเจนนี่หมวกฟาง มาแล้ว แล้วก็ตัวละครผมแลก nn มาด้วยแล้วกันนะครับ dave ผมได้แล้วโอ้ยน่ารักอะดูดิโอ้ยน่ารัก เคเลยเค ดูดิโอ้โหแล้วดูชุด โอ้โห เค ตัวละครเนาะ เก็บไว้ก่อนไหมจริงๆเก็บไว้ก่อนนะสุ่มก่อนเผื่อมันได้ รับสมัครนักกีฬาไป เผื่อมันได้ครับ เผื่อจะได้ ใช้จอยกดแล้วกันนี่เหี้ย ไม่ โอ้โหออกหน่อยเถอะ เพื่อน อยากอยู่ด้วยกันหรือเปล่าล่ะ อยากอยู่ด้วยกันก็มา อื้อหือ อือ อื้อหือ ไม่ออกเลยเหรอ dave เขายังออกมาเลยนะ โอ้โหหมดตูดเลยเหี้ย เอ้ย เกือบไปกด sara อ่ะ ไม่ออกกด600ไป โอ้โหไอ้เหี้ยออกเป็นแรงเอสไอ้สัตว์ จบเลย ตูมเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอาดี อ๋อ ahyeon เหี้ยตกใจ <laughs> ไอ้เหี้ยตอนแรกก็นึกว่าอะไรวะนึกว่าเป็น อะไรอะตัวละครใน colosseum นะครับ ลืมชื่อละ อะไรวะ isable อ่ะโอเคนะครับก็ พอก่อนแล้วกันเอ้ยไปต่อแล้วต่อนิดนึง ได้นิดนึง จะสุ่มแบบว่า สุ่มแบบ ท้อจัดอะ <laughs> จนวินาทีสุดท้าย อ๋อเรียบร้อย เกลือนิดหน่อย <laughs> ได้มา2ตัว3ตัวเลย3ตัวเดี๋ยวลองไปเช็คหน่อยลองไปเช็คหน่อยเอ้ย sara มันให้ตัวผมมาด้วยใช่ไหมที่ผมสุ่มได้มันต้องให้นะใช่ปะอยู่ใน setter นี่ไงล็อกดีเหี้ยรายการโปรดเลยก็ dave ครับล็อกเลยอ่ะใส่ skin ดินี่ อ่ะแล้วก็ที่เราอยากได้คือนี่มากกว่านี่อ่ะถ้าอัพเต็มอ่ะอัพ max เป็นไงเดี๋ยวลองอัพ max ดูนะกระโดดแล้วก็ล้างบุกแล้วก็วิ่งมันควรอัพอะไรก่อนวะจริงๆแล้วผมอ่ะก็จะมีเขียนวิธีการอัพไว้ใน Discord แต่ว่าปกติแล้วอ่ะคนเราอ่ะเหมือนพวกเราอ่ะก็จะอัพกันแบบตามใจฉันอยู่แล้วถูกปะแต่ผมมี11ล้านอ่ะผมจะอัพอะไรก็ได้ไปเดี๋ยวขอดูแบบโอ้โหมีแบบนี้กับเขาแล้วว่าผมมีตัวละครนี้กับเขาแล้วว่าเห็นเขาแบบมีกันอิจฉาชิบหายผมได้มาแล้วเจนนี่ด้วยเจนนี่ด้วย เจนนี่มันเล่นคู่กับ sozara ไม่ค่อย work อะหมายถึงว่าคือกับทีมผมอะผมรู้สึกว่าทีมที่ผมเล่นปัจจุบันมัน work แล้ว แต่ว่าเราสามารถที่จะเอา sara มาเล่นกับนี้ได้เด้นี่มิดเดิลบล็อกเกอร์มีใครมี skin บ้าง hanra ก็ได้นะผมขอล็อกตัวละครตัวก่อนนะครับ ผมสุ่มได้มาใช่ไหมมันคืออ๋อ setter อยู่ setter นี่ไงผมไม่เคยรีวิวด้วยนะตัวเนี้ยหมายถึงว่าไม่เคยรีวิวแบบว่าเวอร์ชันมือถือเนี่ยไม่มีนี่ผมมีละแล้วก็มีคิมฮีซงละเอาง่ายคือตอนนี้ทีมยังซบผมอะครบตีละ sozara ผมขาดแค่ไม้เนาะเอาจริงๆก็สามารถรับสมัครได้เพิ่มเติมนะครับเนี่ยหมายถึงว่าผมมามีตั๋วเอากดตรงนี้ก็ได้ผมมีตั๋วอยู่เห็นปะสุ่มได้อีกแล้วก็แลกได้ด้วยเนี่ยแลกตัวละครได้อีกโอ้โหบอกเลยว่าอันนี้เขามีตัวละครอะไรบ้างวะจริงๆผมไปแลกนั่นดีกว่าอันนี้ผมไปแลกตัวละครที่ผมอยากได้เดี๋ยวตัวอะไรนะทีเนี้ยผมมาสามารถแลกตัวละครได้2ตัว nn เนี่ยผมไม่มีอยู่ตัวเดียวเนี่ย skin ก็ไม่มีด้วยแต่ทีนี้เนี่ยผมแลกมาได้นะครับแลกมาเล่นกับคู่แบบ isable ครับ isable น่าแลกมากแลกแม่งเลยดิเดี๋ยวไปคุยกันใน live ดีกว่าไปคุยใน live ดีกว่าอ่ะประมาณนี้ครับผมนะก็โหวันนี้ฟินๆนะอ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนตกแต่งก่อนก่อนจะไปครับผมขอแบบว่าอวดๆหน่อยครับวันนี้คือแบบไม่ได้ใช้การันตีด้วยนะใช้ดวงนะครับอาจจะมีรีวิวนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ see you again goodbye ครับ